Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
เงินเดือน ห้าหมื่นสามพัน บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ตอนอายุ ห้าสิบห้า ได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ดูกันผมเงินเดือน ห้าหมื่นสามพัน บาท ส่งประกันสังคมมาแล้ว ยี่สิบ ปี ตอนอายุ ห้าสิบห้า นะครับ จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ครับ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่านะครับ กรณีชราภาพนะครับ เป็นกรณีที่คุณจ่ายเงินสมทบมานะครับ ไม่ว่าจะครบหรือไม่ครบ คุณก็จะได้รับในส่วนของกรณีชราภาพ แต่ถ้าเกิดได้รับเป็นบำนาญต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเท่านั้นนะครับ ได้จ่ายสมทบน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนจะเป็นบำเหน็จนะครับ จ่ายสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเป็นต้นไปนะครับ จะได้เป็นบำนาญ ซึ่งเงินบำนาญชราภาพจะได้ร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง สูตรจะมี สอง สูตรนะครับ ต่างกันเล็กน้อย สูตร สูตรแรกนะครับ ในกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแบบเป๊ะๆเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ เท่ากับ สิบห้า ปีนั่นเอง ก็เอา ยี่สิบ นะครับ คูณจำนวนเงินสมทบนะ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย ก็เท่ากับบำนาญของคุณ แต่ถ้าเป็นสูตรคำนวณกรณีเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มันจะมีวงเล็บนะครับ ให้เอา หนึ่งจุดห้า เนี่ยแหละ คูณระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ ยิ่งจ่ายเยอะก็ยิ่งได้บำนาญเยอะขึ้นนั่นเอง โอเค เอาละ ในกรณีจ่าย กรณีเงินเดือน ห้าหมื่นสามพัน บาทเนี่ยนะครับ เขาใช้ฐานเงินสมทบสูงสุดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นต่อให้จ่าย ห้าหมื่นสามพัน หรือจ่าย หกหมื่น หรือจ่าย หนึ่งแสน หรือจ่ายเป็นล้าน เขาก็ยึดแค่ฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถที่จะเข้าตารางนะครับในอินโฟกราฟิกของประกันสังคมได้เลยนะครับ แต่เราจะไปคำนวณกัน เพราะฉะนั้นไปหน้าต่อไปเลย วิธีการคำนวณนะครับ เมื่อใช้ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราก็ไม่ต้องไปคิดสารตะอะไรมากนะครับ เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยแหละมานะครับ ส่ง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ วิธีการผมขอคิดจำนวนปีเกินมาก่อนนะครับ เอา ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ ลบ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ห้า ปีที่เกินมา ห้า ปีที่เกินมาไม่หายไปไหน มันถูกนำไปคูณนะครับ ด้วยเอา หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เจ็ดจุดห้า นี้คือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เพิ่มนั่นเอง ของเดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ บวกกับ เจ็ดจุดห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ ต่อเดือนนะ หลังจากที่คุณอายุ ห้าสิบห้า ปะ ห้าสิบห้า ปี แล้วก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ คุณก็จะได้รับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับ นะสำหรับ ส่ง ยี่สิบ ปี และกรณีส่งมากกว่านั้นล่ะนะครับ มันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง อยากรู้ก็ไปคลิปถัดไปเลยนะครับ ในกรณีเงินสมทบนะครับ มากกว่า เอ่อ ไม่ใช่เงินสมทบจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ เรามาดูกัน ส่งประกันสังคม สามสิบห้า ปี อ่าโห ได้เยอะเลยนะครับ ได้บำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่ง สามสิบสี่ ปี ได้ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสาม ปี ได้ เจ็ดพันห้าสิบ บาท ส่ง สามสิบสอง ปี ได้ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปี ได้ หกพันหกร้อย บาทนะครับ ส่ง สามสิบ ปี ได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปี ได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปี ได้ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปี ได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบหก ปี ได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปี ได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปี ได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสาม ปี ได้ สี่พันแปดร้อย บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสอง ปี ได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปี ได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคม สิบเก้า ปี ได้ สามพันเก้าร้อย บาท ส่งประกันสังคม สิบแปด ปี ได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคม สิบเจ็ด ปี ได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคม สิบหก ปี ได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคม สิบห้า ปี ได้ สามพัน บาทนะครับ ได้ สามพัน บาทนะ นี่คือ จำนวนปีแล้วก็เงินบำนาญที่จะได้รับ คิดจากเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ลองไปคำนวณกันนะ สูตรไม่ยากนะครับ สูตรประกันสังคมไม่ยากเลย แล้วผมทวนสูตรทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเลยทั้งในซีรีส์บำนาญ โดยเฉพาะกับซีรีส์ตอบคำถามที่เกี่ยวกับ บำนาญนะครับ ก็ทวนสม่ำเสมอเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักสูตรนะครับ แล้วก็นำไปคำนวณกันได้เองนะครับ ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าแต่ละท่านส่งประกันสังคมมาแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้รับ เงินบำนาญที่แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่ตายตัวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะนั้นมันต้องคือส่งมากมันก็ได้มากนะ แล้วก็ส่งทั้งเงินสมทบมากนะครับ จำนวนปีมากก็ได้มากนะครับ แต่ถ้าใคร ไม่รู้ว่าเราส่งจำนวนปีมาประมาณเท่าไหร่แล้ว หรือเงินสมทบอยู่ในประกันสังคม
โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก สาม ตัวนะครับ ในการคำนวณนี่ เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ หนึ่ง อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับ ที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะ เกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้น ไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับ จะคิดเศษเดือนด้วยนะครับ ก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียว นะครับ ซึ่ง หนึ่งจุด เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจาก สิบ เอ่อ มาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละ นะครับ เอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ มันตัวเลขเดิม ตัวเลขเดียวกัน แค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับ บวกกัน อ่า นี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัว ตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับ อันนี้มีโปรแกรมให้ นะ เดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรม กับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย สาม ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไร เอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะ หารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับ แล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับ เพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว